คุณเคยคิดไหมว่าการช่วยเมียเก่าคลอดลูกจะกลายเป็นเรื่องลับสุดระทึกที่ทำให้หัวใจคุณหยุดเต้น บนเตียงแคบๆของห้องคลอด ความรักความใกล้ชิดและความลับเก่ากำลังปะทุ มือคุณสัมผัสผิวเย็นชื้นจากเหงื่อมือหมอสั่นกับหัวใจที่เต้นแรง และทันใดนั้นความจริงสุดช็อกก็ถูกเปิดเผยต่อหน้าต่อตา ใครกันที่อยู่ในห้องนี้ ใครคือคนที่คุณรัก และใครคือเด็กที่กำลังเกิดมา ความรักความใกล้ชิดการทรยศ และความลึกลับผสมกันจนหัวใจคุณแทบหยุดเต้น คุณกล้าเผชิญหน้ากับความลับนี้หรือไม่ ติดตามเรื่องราวสุดระทึกที่จะทำให้คุณสงสัยและตกใจไปจนจบ แน่นอนนี่คือเรื่องราวภาษาไทยตามที่คุณขอโดยเน้นความระทึกและช็อกเหมาะสำหรับการอ่านเสียงมีการเว้นบรรทัดเพื่อให้เหมาะกับการเล่า แสงไฟสลัวจากโคมไฟเก่ากำลังส่องลงบนห้องที่เต็มไปด้วยกลิ่นยาชาและผ้าพันตัวผู้ป่วย เขานั่งอยู่ข้างเตียงหัวใจเต้นแรงผิดปกติ เมียเก่าของเขากำลังหอบหายใจแรงทุกครั้งที่แรงเจ็บกำลังมาถึง เหงื่อไหลซึมตามหน้าผากของเขาความตึงเครียดรอบตัวทำให้เขารู้สึกอึดอัด เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ในใจเขากลับวุ่นวาย เขาจับมือเธอไว้แน่นรู้สึกถึงความเย็นและความสั่นเทาของร่างกายเธอ ทุกครั้งที่เธอร้องเขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน แสงไฟสลัวทำให้เงาของเขากระจายไปบนผนังทำให้ภาพทุกอย่างดูเหมือนฝันร้าย ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เขาก้มลงมองเธอเหงื่อชุ่มร่างกายสั่นสะท้านจากความเจ็บ ขณะที่เขาคิดว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะช่วยเงาสีเข้มที่อยู่มุมห้องกลับสะกดสายตาเขา เขาเบิกตากว้างเมื่อเห็นบางอย่างที่ไม่เคยคาดคิด บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้า หาหะ และมันไม่ใช่สิ่งที่เขาควรเห็น ร่างของเขาแข็งทื่อขณะที่ความจริงเริ่มปรากฏ ทุกความทรงจำเก่าผสมปนกับความสยองรอบตัว เสียงหอบหายใจของเธอสัมผัสเย็นของมือเขาและความเงียบที่กดทับ ทุกอย่างรวมกันกลายเป็นความจริงสุดช็อก เขามองไปที่เธออีกครั้ง และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจเขาหยุดชั่วขณะ เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ร่างเล็กๆข้างเตียงทำให้เขาสติแตก เด็กคนนั้นไม่ได้เหมือนใคร และความจริงที่ซ่อนอยู่ในสายตาของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนตกลงไปในห้วงมืด ทุกอย่างเงียบกริบยกเว้นเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงมากกว่าที่เคย เขาอยากจะก้าวออกไปแต่ร่างเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ มือของเขาสัมผัสผ้าห่มที่อบอุ่นและเปียกชื้นจากเหงื่อของเธอ และทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆจากข้างเตียงทำให้เขาแทบช็อก คำพูดนั้นชัดเจนแต่กลับซ่อนความลับที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน ทุกความสงสัยและความเจ็บปวดของอดีตรวมกันทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงในเสี้ยววินาที ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องนี้ให้ถึงจุดความจริงสุดระทึกและสร้างจังหวะช็อกสุดท้ายที่จะทำให้ผู้ฟังอึ้งแบบเต็มอิ่มได้ คุณต้องการให้ฉันต่อไหม ร่างของเขาสั่นสะท้านขณะที่คำกระซิบนั้นก้องอยู่ในหู เขาก้มลงมองเด็กน้อยอีกครั้งและหัวใจแทบหยุดเต้น เด็กคนนั้นมีดวงตาเหมือนเขาแปะ ความจริงเริ่มค่อยๆชัดเจนขึ้น เมียเก่าของเขามองเขาด้วยน้ำตาคลอ และในแววตาของเธอมีบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เด็กคนนั้นคือผลของความสัมพันธ์ในอดีตของเขาเอง ความช็อกทำให้เขาแทบหายใจไม่ออก ความทรงจำเก่าทั้งหมดย้อนกลับมาในทันที วันที่เขาจากไปวันที่เขาทำผิดพลาดทุกความรู้สึกผิดและความเสียใจ มันรวมกันอยู่ตรงนี้ในห้องเล็กๆที่เงียบกริบ เขาพยายามพูดแต่เสียงติดขัดและออกมาเป็นเพียงคำกระซิบ เมียเก่าของเขาเริ่มสอนเขาทีละเล็กทีละน้อย เรื่องราวทั้งหมดที่เธอเก็บไว้เป็นความลับ และเหตุผลที่ทำให้เธอต้องอยู่คนเดียวมาตลอด ทุกคำพูดเหมือนมีดกรีดลงบนหัวใจเขา เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดและความสับสนอย่างที่สุด แสงไฟสลัวสะท้อนบนหน้าของเด็กน้อย รอยยิ้มเล็กๆของเด็กทำให้เขาแทบไม่อยากเชื่อสายตา ทุกอย่างดูเหมือนฝันร้ายที่ยากจะตื่น เขาอยากก้าวเข้ามากอดแต่ความกลัวและความสับสนตรึงร่างเขาไว้ และทันใดนั้นเมียเก่าของเขาก็เอ่ยคำที่เปลี่ยนทุกสิ่ง คำพูดนั้นเหมือนระเบิดที่ทำลายกำแพงปกป้องใจเขา ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยในพริบตา เด็กคนนั้นไม่ใช่แค่ลูกแต่เป็นสัญลักษณ์ของอดีตและความลับที่เขาไม่เคยรู้ หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสับสนความเสียใจและความตื่นตระหนก ห้องเล็กๆเต็มไปด้วยความเงียบที่หนักอึ้ง เขามองไปที่เมียเก่าของเขาและรู้ว่าไม่มีทางหันหลังกลับอีกแล้ว ทุกสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเข้าใจตอนนี้พังทลายหมด ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อไปอีกขั้นให้เรื่องเข้าสู่จุดสุดระทึกและช็อกสุดท้ายที่ทำให้ผู้ฟังตกใจและจดจำไปนานได้ คุณอยากให้ฉันทำต่อไหม เขาไม่สามารถละสายตาจากเด็กคนนั้นได้ ดวงตาใสซื่อแต่เต็มไปด้วยความคุ้นเคยที่ทำให้หัวใจเขาสั่น เมียเก่าของเขาเอนตัวมาข้างเขาเสียงกระซิบของเธอนุ่มนวลแต่หนักแน่น ลูกของเราฉันเก็บเรื่องนี้ไว้เพราะกลัวว่าเธอจะไม่เข้าใจ คำพูดนั้นทำให้ความทรงจำทั้งหมดที่เขาพยายามลืมกลับมาท่วมใจ กลิ่นผ้าห่มผิวเย็นของเด็กและเสียงหัวใจเต้นแรงของเขาร่วมกันเป็นความรู้สึกที่ท่วมท้น เขาอยากก้มลงกอดแต่ร่างเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เด็กคนนั้นยิ้มเล็กๆเหมือนรู้ว่าเขาเข้าใจทุกสิ่งแล้ว ความเงียบในห้องกลับหนักขึ้นราวกับเวลาหยุดหมุน เมียเก่าของเขาเล่าเรื่องทั้งหมดทีละนิด เรื่องราวของอดีตความลับที่ถูกเก็บไว้และเหตุผลที่ทำให้เธออยู่เพียงลำพัง เขาฟังด้วยหัวใจสั่นระริกความผิดหวังความเสียใจและความประหลาดใจผสมกัน ทันใดนั้นเสียงเด็กเรียกเขาด้วยเสียงเล็ก หาหะ พ่อ เพียงคำเดียวแต่เหมือนแรงกระแทกเข้าที่อกของเขา เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน ความจริงที่ซ่อนมานานอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว และทุกอย่างที่เขาเคยปิดบังตัวเองไว้ต้องเผชิญหน้า สายตาของเขาเจอกับสายตาเมียเก่าและความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยในที่สุด หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสับสนแต่ก็อบอุ่นในเวลาเดียวกัน เด็กคนนั้นยิ้มอีกครั้งราวกับรู้ว่าโลกใบนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเขาไม่สามารถหันหลังกลับไปเหมือนเดิมได้อีก คุณอยากให้ฉันต่อไปสู่ฉากจบสุดระทึกและช็อกผู้ฟังที่จะทำให้เรื่องนี้เต็มสมบูรณ์หรือไม่ ทันใดนั้นเขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้เขาแข็งทื่อ รอยยิ้มของเด็กคนนั้นไม่เหมือนเดิม ดวงตาใสซื่อกลับมืดมิดราวกับมีบางสิ่งซ่อนอยู่ข้างใน มือเล็กๆของเด็กค่อยๆขยับไปจับมือเขา แต่สัมผัสนั้นเย็นเยียบผิดธรรมชาติ เมียเก่าของเขามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและความสับสน ฉันไม่ได้บอกทุกอย่างทั้งหมด เธอกระซิบ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเข้าใจกลับพังทลายต่อหน้าเขา เด็กคนนั้นมองเขาแล้วหัวเราะเบาๆเสียงนั้นชวนขนลุก พ่อคุณไม่รู้หรอกว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ร่างของเขาเย็นเฉียบรู้สึกเหมือนถูกแรงมืดบางอย่างดึงลงไป เมียเก่าของเขากอดเขาแน่นพยายามปกป้องแต่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทุกเสียงในห้องสลายเป็นความเงียบที่หนักอึ้ง เด็กคนนั้นเอนตัวเข้ามาใกล้พลังบางอย่างรอบตัวทำให้หายใจแทบไม่ออก เขาพยายามขยับตัวแต่เหมือนถูกตรึงไว้ ความจริงเริ่มปรากฏชัดขึ้นอย่างช้า หาหะ เด็กคนนั้นไม่ใช่เด็กธรรมดา ร่างเล็กๆนั้นซ่อนความลับสุดสยองที่เกี่ยวพันกับอดีตของเขาและเมียเก่า หัวใจเขาแทบระเบิดด้วยความตกใจ ทุกความทรงจำความลับและความผิดพลาดในอดีตกลับมาพร้อมกัน และทันใดนั้นเด็กคนนั้นก็พูดคำสุดท้ายที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน คุณคิดว่าคุณรู้ทุกอย่าง แต่คุณผิดทั้งหมด เขามองไปที่เมียเก่าความหวาดกลัวและความสับสนเต็มเปี่ยม ห้องเล็กๆกลายเป็นสถานที่แห่งความลึกลับและความสยอง ทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อมั่น ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลย ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อไปสู่บทสรุปช็อกสุดท้ายที่จะทำให้เรื่องนี้สมบูรณ์และระทึกที่สุดสำหรับผู้ฟังได้ คุณต้องการให้ฉันทำต่อเลยไหม เด็กคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิมดวงตาสีเข้มสะท้อนแสงไฟสลัว ร่างกายเขาเย็นเฉียบรู้สึกเหมือนแรงดึงบางอย่างรัดร่างไว้ เมียเก่าของเขาพยายามขยับเข้ามากอดแต่เหมือนแรงลึกลับนั้นไม่ให้ใครเข้าใกล้ เสียงหัวใจของเขาเต้นดังไปทั่วหูราวกับจะระเบิดออกมา เด็กคนนั้นยกมือเล็กๆขึ้นและในพริบตาเขาเห็นภาพความทรงจำเก่ากลับมาชัดเจน ทุกความผิดพลาดทุกความลับทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาถูกบรรจุอยู่ในดวงตาของเด็ก คุณคิดว่าทุกอย่างจบแล้วแต่ความจริงเพิ่งเริ่มเด็กกระซิบ เสียงนั้นเหมือนก้องอยู่รอบตัวเขาทำให้ขนลุกทั่วร่าง เมียเก่าของเขาร้องให้เธอพยายามอธิบายแต่คำพูดไม่สามารถปกป้องเขาได้ ความมืดในห้องค่อยๆล้อมรอบพลังบางอย่างดึงเขาไปข้างหน้าโดยไม่ให้หนี เขามองไปที่เด็กคนนั้นอีกครั้งดวงตาใสซื่อกลับเต็มไปด้วยความทรงจำของอดีตที่เขาไม่เคยรู้ หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บปวดความรู้สึกสับสนความกลัวและความเสียใจผสมกันจนแทบคลั่ง เด็กคนนั้นยื่นมือมาหาเขาช้าๆราวกับเชื้อเชิญให้ก้าวเข้าสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่ เขาก้าวเข้ามาใกล้พลังบางอย่างดูดดึงเขาไปข้างหน้า ทันใดนั้นทุกความลับความผิดหวังและความเจ็บปวดที่เคยหลบซ่อนถูกเปิดเผยเต็มตา เมียเก่าของเขาพูดเสียงสั่น คุณต้องเข้าใจสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กคนนั้นยิ้มบางๆและกระซิบคำสุดท้าย ตอนนี้คุณต้องเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด ร่างของเขาแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงเหงื่อไหลซึมเต็มตัว ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเข้าใจกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ตื่นแล้วไม่สามารถหลีกหนีได้ และความเงียบที่ตามมาหนักอึ้งจนเขาแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เขารู้ว่าความระทึกครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขายืนอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกสลาย เด็กคนนั้นจ้องเขาอย่างลึกล้ำราวกับอ่านทุกความคิดและความลับในใจเขา เมียเก่าของเขาก้มลงกอดเด็กไว้แน่นเธอสั่นสะท้านด้วยความกลัวและเสียใจ ร่างของเขารู้สึกหนักอึ้งเหมือนถูกแรงลึกลับกดลงกับพื้น ทุกเสียงรอบตัวเบาลงเหลือเพียงเสียงหอบหายใจและหัวใจของเขาเอง เด็กคนนั้นเอ่ยคำพูดช้าๆแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่าง คุณคิดว่าคุณทำคลอดฉันเพื่อช่วยแต่ความจริงคือคุณถูกดึงเข้ามาในสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวคุณเอง ความเงียบที่ตามมาทำให้เขาแทบขาดใจ ภาพอดีตทั้งความรักความผิดหวังและความลับทั้งหมดผุดขึ้นในหัวอย่างรวดเร็ว เขาอยากถอยออกไปแต่ร่างเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เมียเก่าของเขาร้องไห้และพยายามเตือนเขา ระวังอย่าปล่อยให้ความลับนี้ครอบงำคุณ เด็กคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆราวกับเรียกเขาเข้าไปใกล้ ความรู้สึกประหลาดแผ่ซ่านไปทั่วร่างเขารู้สึกทั้งกลัวทั้งอยากเข้าไปพร้อมกัน ทันใดนั้นเงาในมุมห้องเริ่มขยับ ราวกับสิ่งที่ซ่อนอยู่กำลังปรากฏตัว ความมืดนั้นไม่ธรรมดามันมีชีวิตและจ้องมาที่เขา หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บปวดความสับสนและความตื่นตระหนกพุ่งขึ้นสูงสุด เด็กคนนั้นยิ้มบางๆและพูดอีกครั้ง ถึงเวลาที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด ร่างของเขาแข็งทื่ออีกครั้งสติแทบแตก และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าไม่มีอะไรในชีวิตนี้เหมือนเดิมอีกต่อไป ความระทึกความลึกลับและความสยองเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ร่างของเขายังคงตรึงอยู่กับที่ใจสั่นแรงราวกับจะระเบิด เด็กคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆดวงตาที่เคยใสซื่อกลับเต็มไปด้วยความลึกลับและพลังบางอย่าง เมียเก่าของเขาพยายามขวางแต่แรงบางอย่างรอบตัวทำให้เธอก้าวเข้ามาใกล้ไม่ได้ ความมืดในมุมห้องค่อยๆเคลื่อนไหวเหมือนมีเงาที่ไม่ใช่มนุษย์คอยจ้องมองพวกเขา เสียงหอบหายใจของเขาและเด็กดังขึ้นชัดเจนจนเขาแทบได้ยินทุกจังหวะของหัวใจตัวเอง เด็กคนนั้นยกมือเล็กๆขึ้นและร่างของเขารู้สึกถึงความเย็นสถานวิ่งขึ้นมาทั่วตัว ทุกสิ่งที่คุณคิดว่าจบไปแล้วยังไม่จบเด็กพูดเสียงนุ่มแต่แฝงพลังชวนขนลุก เขาอยากวิ่งหนีแต่ร่างเหมือนถูกแรงมืดดึงเข้าไปใกล้ เมียเก่าของเขาเริ่มสะอื้นพยายามเตือนเขาแต่คำพูดถูกกลืนหายไปในความเงียบ ทันใดนั้นเงามืดจากมุมห้องเริ่มยืดตัวเข้ามาใกล้พลังบางอย่างเหมือนเรียกร้องให้เขาก้าวไปข้างหน้า เด็กคนนั้นจ้องตาเขาอย่างเข้มข้นราวกับรู้ว่าทุกความลับในใจเขา และกระซิบคำสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างหยุดชั่วขณะ คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บปวดความสับสนความกลัวและความอยากรู้พุ่งขึ้นสูงสุด ร่างเขาขยับไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวเด็กคนนั้นยิ้มบางๆราวกับเชื้อเชิญเขาเข้าสู่ความลับที่ซ่อนอยู่ ความมืดเงาและความลึกลับทั้งหมดรอบตัวพร้อมที่จะเปิดเผยสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเจอ เขาไม่สามารถหันหลังกลับอีกต่อไปและรู้ว่าความระทึกครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขาก้าวเข้าไปใกล้เด็กคนนั้นชีพจรเต้นแรงจนแทบระเบิด ความมืดรอบตัวค่อยๆเคลื่อนเข้ามาเหมือนล้อมรอบเขาไว้ เมียเก่าของเขาเอ่ยเสียงสั่น โปรดระวังสิ่งที่กำลังจะปรากฏไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดคิด แต่คำพูดนั้นกลับเหมือนลมพัดผ่านหูเพราะความสนใจทั้งหมดของเขาจับจ้องไปที่เด็กคนนั้น ดวงตาของเด็กคนนั้นสะท้อนแสงไฟสลัวเผยให้เห็นภาพบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ร่างเล็กๆนั้นค่อยๆยกมือขึ้นชี้ไปที่มุมห้องที่เคยว่างเปล่า และทันใดนั้นเงามืดนั้นขยับออกจากมุมห้องเผยให้เห็นบางสิ่งที่ทำให้เขาแทบช็อก มันเป็นเงาร่างของใครบางคนหรือบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เขาไม่สามารถระบุได้ชัดเจน เด็กคนนั้นหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเย็นเยียบและชวนขนลุก คุณคิดว่าคุณช่วยฉันแต่ความจริงคุณเพิ่งถูกดึงเข้ามาในโลกที่ซ่อนอยู่ ร่างของเขาแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงจนเจ็บปวดทุกครั้งที่หายใจ เมียเก่าของเขากอดเด็กแน่นร้องไห้สะอื้นแต่สายตาเต็มไปด้วยความกลัว เขารู้สึกถึงแรงบางอย่างรอบตัวดึงเขาเข้าไปใกล้ความจริงที่ซ่อนอยู่ เด็กคนนั้นยิ้มบางๆและยื่นมือออกมา ถึงเวลาที่คุณต้องเผชิญหน้ากับความลับทั้งหมดไม่มีทางหันหลังกลับอีกแล้ว ร่างของเขาขยับตามแรงดึงเขารู้สึกเหมือนทุกสิ่งในอดีตความผิดพลาดและความลับถูกบีบอัดอยู่ตรงหน้าตัวเขา และในพริบตานั้นความระทึกความลึกลับและความสยองพร้อมเปิดเผยเต็มรูปแบบ เขารู้แล้วว่าโลกที่เขาเคยคิดว่าเข้าใจไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ทันใดนั้นเงามืดรอบตัวเขาเริ่มสั่นไหวและขยายตัวราวกับมีชีวิต เด็กคนนั้นยืนตรงหน้ารอยยิ้มเล็กๆของเขาแฝงพลังบางอย่างที่ทำให้หัวใจเขาแข็งทื่อ เมียเก่าของเขากอดเด็กแน่นเธอสั่นสะท้านด้วยความกลัวแต่ในสายตาก็เต็มไปด้วยความสำนึกผิด เสียงหัวใจเขาเต้นดังสนั่นในหูร่างเหมือนหนักอึ้งราวกับถูกแรงบางอย่างดึงลง เด็กคนนั้นยื่นมือมาหาเขาช้าๆและกระซิบเสียงนุ่มแต่เย็นเยียบ คุณคิดว่าคุณเข้าใจทุกอย่างแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด เขารู้สึกถึงความทรงจำเก่าๆพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วทุกความผิดพลาดทุกความลับทุกความเจ็บปวดในอดีต ความมืดรอบตัวค่อยๆแผ่เข้ามาใกล้สร้างแรงกดดันจนเขาแทบหายใจไม่ออก เด็กคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้รอยยิ้มของเขาทำให้เขาแทบคลั่ง ถึงเวลาที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมดและไม่มีทางหนีได้ เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนทุกความสงสัยความสับสนและความหวาดกลัวผสมปนกันจนล้นหัวใจ เมียเก่าของเขาพูดเสียงสั่น คุณต้องเชื่อฉันสิ่งนี้มันใหญ่กว่าที่คุณคิด แต่เขาแทบไม่ได้ยินคำพูดนั้นเพราะทุกสิ่งรอบตัวถูกแรงลึกลับและความลึกลับกลืนกิน เด็กคนนั้นยื่นมืออีกครั้งและรอยยิ้มแผ่ซ่านไปทั่วห้อง ตอนนี้คุณต้องเผชิญหน้ากับทุกความลับที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณและอดีตของเรา หัวใจเขาเต้นแรงเหงื่อไหลทั่วร่างและรู้ว่าไม่มีทางหันหลังกลับอีกต่อไป ความระทึกความลึกลับและความสยองเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แรงดึงบางอย่างรอบตัวเขาเข้มขึ้นจนแทบทรงตัวไม่ได้ เด็กคนนั้นยืนตรงหน้ารอยยิ้มแผ่วเบาแต่เย็นเยียบราวกับรู้ทุกความลับในใจเขา เมียเก่าของเขาพยายามขวางแต่ร่างของเธอถูกแรงบางอย่างดึงออกไปด้านข้าง เสียงหัวใจเขาเต้นดังสนั่นและความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เด็กคนนั้นยื่นมือเข้ามาใกล้และดวงตาใสซื่อกลับลึกซึ้งจนเหมือนมีเรื่องราวทั้งหมดซ่อนอยู่ คุณคิดว่าคุณทำคลอดฉันเพื่อช่วยแต่ความจริงคุณเพิ่งถูกดึงเข้ามาในสิ่งที่คุณไม่เคยเข้าใจ ร่างของเขาแข็งทื่อหายใจไม่ออกทุกความทรงจำในอดีตพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ความมืดและเงารอบตัวเริ่มบีบอัดเขารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความจริงที่ซ่อนอยู่ เด็กคนนั้นหัวเราะเบาๆและยื่นมือเล็กๆอีกครั้ง ถึงเวลาที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับอดีตความผิดพลาดและความลับทั้งหมดไม่มีทางหลีกหนี แรงดึงนั้นรุนแรงขึ้นร่างเขารู้สึกเหมือนลอยไปกลางห้อง เมียเก่าของเขาพูดเสียงสั่น คุณต้องเชื่อฉันทุกอย่างนี้เชื่อมโยงกับเราและลูกของเรา เด็กคนนั้นจ้องตาเขาแน่น คุณจะต้องเห็นทุกอย่างและรับรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บปวดร่างกายสั่นสะท้านและรู้ว่าโลกที่เขารู้จักไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ความระทึกความสยองและความลึกลับเพิ่งเริ่มต้นจริง หาหะ ร่างของเขายืนอยู่ตรงนั้นสติเริ่มกลับคืนช้าๆหลังจากถูกแรงลึกลับและความตื่นตระหนกครอบงำเด็กคนนั้นยิ้มเล็กๆอย่างเข้าใจแต่พลังลึกลับค่อยๆเบาลง เมียเก่าของเขาก้าวเข้ามาใกล้กอดเขาแน่นน้ำตาไหลรินแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ ความมืดและเงาที่เคยล้อมรอบค่อยๆจางหายเหลือเพียงแสงไฟสลัวที่อบอุ่นในห้อง เด็กคนนั้นนั่งลงใกล้เตียงยิ้มและพูดเสียงนุ่ม ทุกอย่างจบลงแล้ว ความจริงถูกเปิดเผยและเรายังอยู่ด้วยกัน หัวใจเขาค่อยๆเย็นลงความสับสนและความกลัวค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความสงบและความเข้าใจ เมียเก่าของเขากอดลูกและเขาไว้แน่นสามคนอยู่ด้วยกันในความอบอุ่น เขาหันไปมองเด็กคนนั้นดวงตาใสซื่อเต็มไปด้วยความไร้เดียงสาและความหวัง ในที่สุดเขาเข้าใจว่าแม้ความลับและอดีตจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ความรักและความจริงก็สามารถเยียวยาทุกอย่างได้ แสงไฟสลัวส่องลงบนห้องเงาสะท้อนบนผนังทำให้ทุกอย่างดูสงบและอบอุ่น หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสำนึกและความหวังเขารู้ว่าแม้โลกจะเปลี่ยนไปแต่ครอบครัวและความรักจะอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป เด็กคนนั้นหัวเราะเบาๆราวกับบอกให้เขารู้ว่าตอนนี้พวกเขาพร้อมเผชิญอนาคตด้วยกัน และในความเงียบสงบของห้องเล็กๆครั้งนี้ความระทึกความลึกลับและความเจ็บปวดทั้งหมดกลายเป็นบทเรียนที่ช่วยให้พวกเขาเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคง ทุกอย่างจบลงด้วยความอบอุ่นและความจริงทำให้หัวใจทุกคนเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม